สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าความดี วันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง เยาวชนจิตอาสาปลูกต้นกล้าแห่งความดี สร้างวิถีคุณธรรมน้อมนำพัฒนาบวร
โดยพวกเราได้มีการรวมกลุ่มกันและมองเห็นถึงปัญหาคือ ขยะมากมายที่มีอยู่ในชุมชน บ้านวัดและโรงเรียน โดยมีขยะอยู่สองประเภท ขยะประเภทที่หนึ่งคือขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ ขยะประเภทที่สองคือขยะที่ไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ และพวกเราได้หาวิธีการแก้ไขปัญหา
โดยวิธีการแก้ปัญหาของพวกเราคือ การรณรงค์การเก็บขยะ และรณรงค์การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และพวกเรายังมีกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 รณรงค์การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง กิจกรรมที่ 2 ขยะแปลงร่าง และกิจกรรมที่ 3 ต้นกล้าความดี
เราทำกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมโดยพวกเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นำขยะหรือขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็น ตู้ผ้าป่าโมบายหรือขวดหอมเพื่อนำไปบริจาคให้กับบ้านวัดโรงเรียนหรือชุมชน คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ดูแลรักษาความสะอาดสัปดาห์เว้นสัปดาห์
ที่พวกเราทำกิจกรรมนี้ก็เพื่อว่าอยากจะให้ลดขยะในชุมชน โดยที่ ปัจจัยภายในคือ มี คนในชุมชน ไม่มีจิตอาสาในการช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียนบ้าน วัด ปัจจัยภายนอกคือ อยากจะให้ขยะภายในสังคมลดลง โดยที่ พยายามต่อต้านการทิ้งขยะแบบเหมาะสม
เป้าหมายของเราได้แก่ ทำให้ขยะลดน้อยลง และปลูกจิตสำนึกให้กับตนเองและผู้อื่น หลักธรรมที่นำมาใช้ในกิจกรรมนี้ได้แก่อริยสัจสี่ และหลักคุณธรรมพื้นฐานแปดประการ
โดยเราได้นำหลักธรรมอริยสัจสี่มาใช้ พวกเรามองเห็นปัญหาว่าขยะมันมีมากเกินไป จึงได้หาวิธีการแก้ไขปัญหา คือการค้นหาว่าทำไมคนถึงไม่มีจิตสำนึกทิ้งขยะไม่เป็นที่ และได้หาวิธีกำจัดทุกข์ โดยดำเนินกิจกรรม จิตอาสาสร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนและคนในชุมชน และสร้างสิ่งของให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น และปฏิบัติและรณรงค์ ให้จิตสำนึกและดูแลรักษาความสะอาดให้กับชุมชน
เรามีความขยันและมีความมุ่งมั่นในการทำกิจกรรม และยังได้ประชาสัมพันธ์ต่อคนในชุมชนและเพื่อนๆในโรงเรียน เพื่อให้ทุกคนรณรงค์การคัดแยกขยะก่อนทิ้งและทำความสะอาด ที่พวกเราทำกิจกรรมครั้งนี้ เพราะว่าพวกเราจะได้มีจิตอาสา มีความ เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีน้ำใจต่อกันและกัน และมีความสามัคคีที่ได้ร่วมมือกันในความทำกิจกรรมครั้งนี้
สรุปจากการทำกิจกรรมทั้ง3กิจกรรมทำให้เรารู้ว่าขยะในชุมชนบ้านวัดโรงเรียนมีมากมายทำให้เรารวมกลุ่มกันเพื่อลดปัญหาขยะของบ้านวัดโรงเรียน มีความเป็นผู้นำและมีความเสียสละ
การทำความดีทำไม่ยาก ถ้าไม่เริ่มจากตัวเราเอง และเราก็ทำเองได้ถ้าแล้วให้ผู้อื่นเห็น
จากกิจกรรมนี้พวกเราได้นำหลักธรรมของพระบรมราโชวาทเศรษฐกิจพอเพียงที่เปรียบเสมือนรากฐานของชีวิตความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกฝังในอาคารที่ผู้คนมักมองผ่านและเสาเข็มต้นนั้นก็ถูกลืมไป พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ